เช้านี้ 6 โมง 25 นาที ณ บ้านร่มไผ่ ฝนตกมหาศาลเลยทุกคน แซะทั้งคืน ถึงตอนเช้าก็ตกหนักเลยอ่ะ ตกมากเลยทุกคน วันนี้มีตารางว่าจะต้องไปทำงานที่นครสวรรค์ เลยไม่ได้ไปเลยทุกคน <laughs> เขาส่งข่าวมาว่าน้ำท่วม ทุกคน บรรยากาศดีดี <laughs> วันฝนตกน้องโกหกพี่ให้คอย พี่ก็คอยคอยคอย คอยเสียจนฝนสาง <laughs> เมื่อคืนนี้นอนฟังดูว่าอึ่งจะออกไหมโอ้เดี๋ยวนี้อึ่งไม่ค่อยออกนะทุกคน ถ้าตกขนาดนี้นะ สมัยก่อนเนี่ยอึ่งออกแล้วโครกครากโครกครากแล้วอะไม่ได้ยินเลย ทุกคนอนุโมทนาสาธุเนาะพระคุณเจ้าออกบิณฑบาต เราไม่ได้เตรียมภัตตาหารไว้ถวายเนาะก็อนุโมทนาก็แล้วกัน ก็ตามด้วยการใส่รถเข็นนะ สมัยก่อนก็จะมีเด็กวัดอย่างเราเนี่ย หาบสาแหรกตามหลัง อนุโมทนาสาธุ ขอให้กุศลหนุนบุญส่งทุกคนนะ บ๊ายบาย สวัสดีและไปแล้วเนาะ